พอดีวันนี้มากับไอเทมใหม่นะครับ นี่ อาร์ ซี ร้อยนะครับ เอาข้ามกันนี่เลย ไหนๆได้จอดรถละ หมาย หลักๆนะครับ หมายส่วนใหญ่ที่น้าโหน่งมาตีก็ จะเป็น สระนะครับ ที่เขาไว้เก็บน้ำไว้ทำนา ตอนฤดูแล้งนะครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมตรงนี้ แดดก็ ร้อนอยู่นะครับ แต่ว่า ช่วงหน้าหนาวก็ มันมีลมเย็นๆไง มีลมเย็นๆก็พอจะมาตีเบ็ดช่วงบ่ายๆได้อยู่ เอ๊ะ นู่น กินอยู่ตรงนู้น กัดลูกปลาอยู่ตรงนู้น กัดลูกปลาอยู่ข้างนู้นเดี๋ยวลองตรงนี้อีกทีก่อน ลมค่อนข้างแรงครับ พัดเอาเหยื่อไปเข้าข้างหมดเลย อือหือนู่นไง เห็นแล้วกัดลูกปลาอยู่นู่น เช็คกล้องดีๆก่อนบางทีกล้องแหงน กล้องแหงนถ่ายวิดีโอไป เห็นแต่มือคนกับรอกนะครับ <laughs> ไม่เห็นเหยื่อเดินทาง เห็นมันกัดลูกปลาอยู่ตรงนู้น ล็อกเป้าก่อนล็อกเป้าละ ลองดู ลมค่อนข้างแรงนะ โดนอุ้ยหลุด โอ้โห เดี๋ยวตกปุ๊บมันกัดเลย แล้วมันสะบัดหลุดครับ อือนิดเดียว เดี๋ยวตกปุ๊บมันกัดเลยอ่ะแล้วสะบัดหลุดไปเลย อ่ะ เอาใหม่ ไม่น่าจะมีตัวเดียวมั้ง โอนกัดใต้น้ำ กัดใต้น้ำครับ เฮ้ยอย่าอย่า กัดใต้น้ำ อือหือนึกว่าจะใหญ่ นึกว่าจะใหญ่ ไม่ใหญ่นะครับแต่กัดใต้น้ำ อ่ะเนี่ยครับ ไม่ใหญ่นะ กัดใต้น้ำครับ เมื่อสักครู่ น้าโหน่งลองตีเหยื่อไปกลางนู้นนะครับกลางทางนู้นเลย แล้วก็ ปล่อยเหยื่อจมไปสัก สามสิบวิยี่สิบวิประมาณนั้น แล้วก็กอขึ้นมานะครับสักสองสามทีนะครับโดนเลย กัดใต้น้ำนึกว่าใหญ่ โอเคครับพอไซส์พอได้แกงอยู่นะครับฝากผลงานด้วยกบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งนะครับสีชมพู อ่างัดขึ้นมาด้วยคันนี้ครับวันนี้ใช้โทนสีม่วง อ่าวันนี้โทนสีม่วงนะครับ นี่ คัน นะครับ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตรเอ่อหนึ่งจุดแปดเมตรนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนตัวนี้ มีไกด์ห้าไกด์นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองดูนะครับถ้ามีตะกร้าลองดูฝากผลงานไว้ด้วยครับกบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่ง สีชมพู หมายนี้นะครับโอ้มีทั้งปลาทั้งกบนะ กบลอยหัวอยู่กลางนู่น แล้วก็น้ำมันไหลลงตรงนี้ คราวที่แล้วมาน้ำเต็มสระเลยตรงนี้ นี่เจ้าของนาอาจจะสูบน้ำ น้ำใส่นานะครับ นี่ก็เลยน้ำมันอยู่นี้ไหลลงปลาอาจจะมาอออยู่ตรงนี้ ลองดูจะตียังไงเนี่ยลองลองดูที่ทิศทางการตีก่อน ถ่ายไว้ไหมเนี่ย ตัวเล็กอะ อุ๊ย ปลาช่อนกระโดดขึ้นมา ฟุกเลยเนี่ย นี่ฟุกเลยนะครับนั่นนะ นี่ ฟุกเลย ไม่ต้องตีนะครับ มันเสือกขึ้นมาจากน้ำตรงนั้นนะครับ นี่ฟุกเลย ไซส์สวยด้วยนะครับ ไม่ต้องได้ตีเลย มันเสือกขึ้นมา เอา กำลังตีเบ็ดล่อมันนะครับ มันเสือกจากน้ำขึ้นมา เดี๋ยวหาถุงใส่ก่อน ไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาด้วย ใส่นี้นะเอา งงเลย นี่อีกตัวหนึ่ง ตีเบ็ด อยู่ดีๆไม่ได้ตัว ได้แบบฟุกๆเอา